เดินก่อนนะครับเดินนะครับ ด้านหลังเดินไม่ได้นะครับเดินนะครับ
ระวังกล้องนะครับระวังกล้องนะ กล้องนะครับ
เดินก่อนนะครับเดินก่อนนะครับ ให้หยุดเดินนะครับ ด้านหลังขอทางเดินด้วยนะครับ
เดินก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ ไม่ขวางทางเดินนะครับ ขออนุญาตไม่ขวางทางเดินนะครับเดินก่อนนะ
น้องได้ยัง รอแป๊บรอแป๊บ
ไฟแดงปะ ไปแล้วนะขอพูดก่อนครั้งที่แล้วใครลงอ้ำอ่ะหน้าแย่มากยกมือคือใช่ใช่ไหมลงภาพแย่มากเลยงานนี้อาจจะส่งรูปเองนะคะ รบกวนนะ
อ๋อหลังคือหลังไม่ไม่ไม่สามไม่ไม่ให้ถ่ายแล้ว
งงมากนึกว่าคนแก่เลยอะตอนนั้นตกใจมากเลยนี่เพิ่มไฟไม่รู้ดีขึ้นหรือยังนะคะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะ เป็นไงบ้างพี่แก
ดีค่ะดีมากเลยแต่ก็ คนก็เยอะในปริมาณพื้นที่ที่เรา อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเพราะเราก็จุร้านเยอะมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่มา เกิดอะไรขึ้นคะ
ภาพเขาวัดแสงไปแล้ว เดี๋ยวรอเป็นภาพนิ่งพี่อ้ำ ไฟใช่เพราะว่าเขาวัดแสงแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ลุ้นเพราะว่าอ้ำตื่นมาตั้งแต่ตีห้าเพราะว่าเรามีเวลาจัดร้านแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นเองทั้งหมดนี้นะคะเราก็ต้องตื่นมาลุ้นแบบให้กำลังใจทีมงานตอนตีห้าว่าจะเสร็จทันไหมเสร็จทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าทุกกระบวนการ
ก็พยายามดูทุกขั้นตอนที่ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไหมคะเมื่อคืน
คะ ไม่ไม่เครียดครั้งแรกก็ไม่เครียดเลยค่ะอิ่มเอมใจมากที่สุดเลย
แสดงว่าสำเร็จเพราะว่างานที่สองเร็วมากต่อครับ
ใช่ค่ะคือก็เราก็จองไว้ยาวๆแล้วอะค่ะ
บ้างคะเห็น feedback แฟนๆแบบมาเยอะขนาดนี้ตลาดแตกแล้วนะพี่อ้ำ
คือ คือก็ดีใจมากๆเลยอะค่ะ ก็เราพยายามคัดร้านค้าที่แปลกใหม่ขึ้นจากที่ซีคอนคือร้อยร้านค้าใช่ไหมคะ มาที่นี่ประมาณไม่เกินยี่สิบร้านค้า และที่เหลือเราก็จะเป็นร้านค้าใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ได้มีความหลากหลายมากขึ้น เราพยายามที่จะคัดให้มันดีที่สุดอะค่ะ
ปกติอ้ำมี fix ไหมว่าแบบรอบครั้งจัดครั้งหนึ่งกี่ร้านอะไรแบบเนี้ย
กี่ร้านค้าใช่ไหมคะ
เอากี่
คือที่ที่นี่นะคะเซ็นทรัลก็คือจะได้แค่หกสิบบูธเท่านั้นเอง แต่ที่อื่นก็จะได้ร้อยบ้างร้อยสามสิบร้อยห้าสิบบ้างก็แล้วแต่อะค่ะ
แล้วแต่สถานที่
ใช่ค่ะ
คัดคัดคัดยากไหมครับพี่อ้ำเพราะว่าเราลดจากครั้งที่แล้วมา
คัดยากมากเพราะว่าใจเราเสียเลยนะ เพราะร้านที่แล้วอร่อยทั้งหมดเลย
เออ
แต่บางทีว่า โอ๊ยเดี๋ยวกันอันหน้ามืด
เออ
โอ้ย เจ๋งเลย
เออครั้งที่แล้วค่ะร้อยร้านค้าคืออร่อยทั้งหมดเลยอ่ะก็ทำใจยากมากที่เราจะคัดออกแต่จริงว่า
อ่า
คือที่นี่จะไม่มีจุดปรุงใช่ไหมคะเราก็เฉพาะเราก็ต้องเอาร้านค้าที่จุดปรุงออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่งานหน้าก็อาจจะกลับมาใหม่ค่ะ
มีมีคนที่แบบเฮ้ยพอคิวมันไม่ได้แล้วแบบเขาขอจองไว้เลยล่วงหน้ามีไหมคะ
มีเยอะเลยค่ะ คือทุกคนอยากอยากมาอะไรเงี้ยอ้ำเข้าใจเลยว่าอยากมาอะไรเงี้ย ก็พยายามจะให้ทุกคนได้มา แล้วก็ขอเปลี่ยนใหม่บ้างอะไรเงี้ย เพื่อความหลากหลายอ้ำไม่ใช่อยากอ้ำไม่อยากให้ทุกคนมาแล้วก็เห็นว่าเป็นเมนูเดิมๆร้านอาหารเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าครั้งหน้าเราต้องหาที่ใหญ่ๆไว้ก่อนรองรับ
ก็คือ
ครั้งหน้าก็คือมีที่แล้ว
เราก็พยายามหาพื้นที่ที่สวยๆตามแยกกันตามมุมเมืองต่างๆนะคะเพราะอ้ำอยากไม่อยากจัดใกล้ๆกันคืออยากให้มันไกลกันก่อน แล้วก็อาจจะวนมาใกล้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งซึ่งครั้งหน้าก็คือเตรียมมาแล้ว
เตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพูดคุยอยู่ก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่จังหวัดมีโอกาสไหม
ต่างจังหวัดมีโอกาสไหม
ขอกรุงเทพก่อนแล้วก็ค่อยค่อยค่อยไปค่ะ
กระจายออก
ก็อยากดูพื้นที่ให้มันสวยแล้วก็รองรับคนได้เยอะด้วย เพราะถ้าพื้นที่เล็กอ่ะมันมันทำอะไรไม่สะดวกเนาะเราก็อยากจะมีโชว์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่ามันพื้นที่จำกัดมันก็คงได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันกลายเป็นสิ่งที่ทำแบบไม่ใช่เล่นๆแล้วพี่อ้ำตอนนี้คือมันจริงจังสุดๆไป
อย่างเวลาจัดแต่ละ จริงจัง
ใช่ใช่ค่ะ
เลย
อย่างเวลาจัดแต่ละครั้งเรามีธีมไหมว่าแบบไม่ให้ซ้ำกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความตื่นตาตื่นใจ
ก็เหมือนว่า โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อเหนื่อยใช่ไหม
เป็นหัวร้อนฮะ
รอรอ
ร้อน
ร้อนเออจะเป็นลมเออเอาใหม่ว่าไงนะคะ
จัดแต่ละครั้งมีธีมงานที่แบบเปลี่ยนไปไหมเพื่อความน่าสนใจอะไร
ก็คือเรื่องของอาหารเพราะเราเน้นอาหารแต่คือดาราอย่างพวกเราเนี่ยก็คือตัวแถมตัวแถมเข้ามาว่าแบบเออเป็นช่วยสีสันอย่างตัวอ้ำก็คือเป็นแค่ตัวแถมเนาะแต่อ้ำที่จุดสำคัญอ้ำอยากให้ร้านค้าประสบความสำเร็จมากกว่า
แต่มันก็ถือว่าเห็นภาพทั้งครั้งแรกครั้งนี้แล้วเนี่ยค่ะมันหายเหนื่อยไหมคะพี่อำกับที่ทุ่มมา
หายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะหายเหนื่อยเราก็พยายามจะมาทุกวันคือหลังจากนี้อ้ำก็จะมาสี่ห้าหกเจ็ดติดกันเลยแล้วก็แปดเก้าสิบกำลังดูอยู่ว่าจะมาวันไหนอะไรเงี้ยค่ะฝากบอกตารางอ้ำด้วยนะคะเพราะบางทีคนถามมาแล้วก็บอกไม่ถูก
เอ๊ะ พี่อ้ำด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่มั้งใช่มั้งคะเดี๋ยวหลงตัวเอง
พ่อค้าแม่ขายเขาขอบคุณเรายังไงบ้างพอแบบเราเปิดตลาดแล้วคนเยอะขนาดเนี้ยลูกค้าแน่นตลอดเลย
เขาขอไปแบบ ขอไปจนอ้ำแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากให้ไปมากๆเลยแต่ด้วยงานเราก็พยายามที่จะให้มันหลากหลายอย่างที่บอกอะนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เอาเขาเลยคือครั้งหน้าเราก็ต้องมี
อ่า
ต้องมีค่ะอ้ำอยากให้อาหารมันเมนูไม่ซ้ำกันแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วอยากโปรโมทว่าเดือนหน้าเราจะไม่อาจจะไม่มีการจัดเพราะเราจะเปิด เปิดสตูดิโอให้นักชิมมาค่ะมาชิมอาหารคืออ้ำอยากให้คนทางบ้านเนี่ยสามารถ มาขายในงานเราได้ไม่ใช่คนจะคิดว่าเราจะเอาเฉพาะร้านดังๆมาร้านไม่ดังก็มาได้ถ้าคุณแบบว่าทำดีอาหารอร่อยแล้วก็สวยงามอย่างเงี้ยก็สามารถมาคัดเลือกได้ก็เดือนหน้าอาจจะว่า มีการแบบว่าชิมอาหารเกิดขึ้นนะคะ
เราวางไว้ยังไงปีหนึ่งเราอยากจะแบบให้ได้สักกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ได้สักกี่ครั้งเหรอคะก็
ใช่ปีหนึ่ง
ปีนึงก็อยากได้สัก ขั้นต่ำเก้าครั้ง
ก็แทบจะเดือน
มากสุดคงสิบสองครั้งแต่ว่า
สองก็คือทั้งปี
เดือนละครั้ง
ปีก็คือเดือนละครั้งเลยนะคะ
ก็เดือนละครั้งอันนั้นมากสุดนะคะที่เราทำได้เพราะว่ามัน มันยากเหมือนกันนะกว่าจะจัดครั้งนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออามัมไม่ได้มาเล่นๆแน่นอน
คือไม่เราเราไม่มาเล่นๆเลยคือเราใส่ใจมากเรามีชั่วโมงแบบ Happy Hour ให้สำหรับลูกค้าที่จะมาใน คืออาหารสมมติเขาบอกว่าร้อยหนึ่ง Happy Hour เนี่ยจะช่วยคุณไปได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะช่วงเวลาประมาณหกโมงแล้วแต่วันนะคะก็คือลูกค้าก็จะได้รับประทานอาหารในราคาที่ถูกด้วยแล้วก็แม่ค้าก็จะได้ขายของได้คล่องขึ้นด้วยคือเราอยากจะช่วยกันนะคะ
กับบทบาทใหม่การเป็นแบบว่าเจ้าของตลาดมันทำให้พี่อ้ำสนุกสนานในการทำงานมากขึ้นยังไงบ้างคะ
คืออ้ำไม่ว่างเลยต่อให้วันที่อ้ำอยู่บ้านก็ต้องทำงานเตรียมงานอย่างครั้งที่แล้วก็ต้องเตรียมงานครั้งนี้อย่างเงี้ยไม่ไม่มีเวลาว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไหวไหวสู้เนาะ
ไหวนะอ้ำคิดว่าไหว
อ่ะถึงวันที่สิบกันยาค่ะเชิญชวนเลยมา
ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะตลาดอ้ำอ้ำก็ยังมีถึงวันที่สิบกันยาสี่ถึงสิบกันยายนนี้นะคะก็อยากให้มากันนะคะฝากพี่ๆนักข่าวลงข่าวอ้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
ลงไหมคะต้องลงนะคะ
ลงแล้วค่ะ
ต้องลงนะคะ
เพื่อนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
ใช่เพื่อนๆมาด้วยใจจริงๆเลยอ้ำก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอ้ำมากๆเลยอย่างเงี้ยมีเพื่อนดีขอบคุณมากค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามพอเราเปิดตลาดครั้งแรกไปก็จะมีดราม่ามารบกวนจิตใจนิดนึงแซะแซะว่าแบบรวยแล้วยังมาเปิดตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้
เห็นไหม
ได้เห็นมั้งไหมคะ
เห็นเห็นค่ะแม่ก็แค่แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะก็เขาคงอยากจะ พิมพ์ไปอย่างนั้นมั้งอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรใช่ไหมเราโกรธ
ไม่ได้โกรธหรอกค่ะ ไม่ได้โกรธหรอกค่ะแต่คนต่อให้เขามีตังค์อ้ำไม่ได้มีตังค์อ้ำบอกไม่ได้บอกว่ามีตังค์มากแต่หมายถึงว่าต่อให้คนเขามีตังค์เขายังต้องทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรามีกำลังที่เราจะเปิดเราก็ยังทำงานต่อได้
แต่ก็เป็นเพื่อนๆที่ออกมาปกป้องเต็มไปหมดคอมเมนต์นะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเต็มที่มากอย่างมะตูมกับหนิงเนี่ยขาดไม่ได้เลยกับงานอ้ำอ้ำเขามาช่วยทุกวันเลยนะคะ
มะตูมหนิง
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนมากๆ
อยากเอ้ยอยากบอกอะไรเขาไหมเขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดไปคิดอะไรไปที่ทำให้แบบ
ไม่อยากบอกอะไรเลย
มาแซะมาอะไรเรา
ไม่อยากบอกอะไรเลย
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแบบนี้แล้วใช่ไหมคะคอมเมนต์ลบๆอะไรแบบนี้มีบ้างบ้างไหม
ไม่ได้อ่านเลยตอนนี้ยุ่ง
ไม่อ่าน
ตอนแรกๆอ่านอยู่แล้วหลังๆไม่ไม่มีเวลาเลยอะค่ะ
ก็เรียกว่าเราทำสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยนะมาทำสิ่ง
อ้ำคนชอบกินอ้ำเนี่ยมาจากการตั้งแต่เด็กพ่อแม่บอกว่าปากแล้วอ่ะ
เออ
คือกินตลอดทุกวันเนี้ยกินบนเตียงมดกัดถ้าเห็นตามร่างกายเนี่ยคือมดกัดอยู่บนเตียงค่ะก็เลยต้องตบเตียงตลอดเพราะว่าเป็นคนกินตลอดกินจนหลับอ่ะ
เออ
เออแล้วตื่นมารู้สึกตัวกี่ทีก็ค่อยมาแปรงฟันตีสามตีสี่อ่ะเพราะมันมันชอบกิน เลยไม่รู้จะทำยังไงเราก็อยากเปิดตลาดเองเลยอยากเลือกร้านค้าที่เรารู้สึกว่าโหเราอยากกินอ่ะแล้วเรากินยากเหลือเกินนะไอ้ที่เราสั่งกันเนี่ยนานๆนะเอามาเปิดที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำให้พี่อ้ำแบบว่ารู้สึกอะไรไงคะหมายถึงว่าความตั้งใจของเรากับความคิดของเขามันอาจจะไม่ตรงกันเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในความตั้งใจของเราในการทำงานตรงนี้
ไม่เป็นไรเลยคืออ้ำพยายามที่จะช่วยร้านค้าโดยการเอาตัวเองเนี่ยมาโปรโมทตลอดเวลาคือโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะ
น้ำไหมคะ น้ำไหมคะขอน้ำน้ำ
เอาไหมพอพอไหม
ไม่พอเลยก็ได้เพราะว่า
โอเคพอพอเลยได้ไหมอ่ะก็อยากจะช่วยร้านค้าให้ร้านค้าเนี่ย
ไม่พอ อ่ะมาฝาก
โอ๊ยอ้ำไม่ไม่ไหวแล้วขอโทษที
จริงเหรอพี่อ้ำ
เดี๋ยวเจอกันงานหน้านะ
โอเคครับพี่อ้ำกินน้ำก่อนนะ
นอนน้อย พี่แอมนอนน้อยเหรอเมื่อคืน
นอนน้อยนอน
ตีห้าตื่น
แป๊บนึงแล้วกัน
มันจะได้แบบเออเติมเติมน้ำตาลน้ำตาล
เอาเอาโอเคเอาฝากเอาเอาฝากเลยแล้วกันก็ฝากตลาดอ้ำอ้ำนะคะยังมีถึงวันที่สี่วันนี้นะคะถึงวันที่สิบกันยายนนี้นะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็อยากให้ทุกคนมาตลาดเราคัดแล้วว่าดีจริงๆนะคะแล้วก็ฝากพี่ๆนักข่าวลงข่าวช่วยน้องอ้ำคนนี้ด้วยนะคะ
อ่า มาแล้วเจอพี่อ้ำทุกวันแน่นอน
เจอเจอค่ะเจอน้องอ้ำแน่นอนนะคะไม่ใช่พี่
เออน้องอ้ำ
เจอน้องอ้ำแน่นอนนะคะ
เรียกเรียกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าของตลาดทุ่มเทจนเป็นลมเลยไหมเมื่อกี้คือทุ่มเทจน
เหมือนดีขึ้นเลยอ่ะค่ะ
เออ
เหนื่อยจนหมดแรงเลยอ่ะ
คือไม่รู้เป็นไรปกติไม่ได้
หน้ามืด
เป็นคนความดันต่ำอยู่แล้วแต่วันนี้ รู้สึกไม่ค่อยสบาย
ตื่นเช้าด้วย โอเคมา
โอเคทุ่มเทขนาดนี้
ตัวแทนหมู่บ้านตัว